สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ วันนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม ฮ้อนเมื่อย มาแต่โพนบักพริกแม่แดง พอดีบ่าวหน่องสิมาขอโชคต่องวดปู่ ก็เลยไปเจอแม่แดงก่อน แวะไปเบิ่งเพิ่นก่อน เห็นเพิ่นกำลังเก็บบักพริกอยู่ เพิ่นกำลังว่า อันแม่บ่ได้คุยนำโดนเด้อบ่าว แม่สิไปอันขายบักพริกว่าซั่น ก็เลยนั่งคุยกันคราวหนึ่ง บ่าวหน่องก็เลยออกมากระท่อมปู่นี่ล่ะ อัน ไปถามเลขเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วบ่ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันแล้วบ่าว แม่ฝันแล้ว แต่ว่าจักสิเป็นจังใดเด้อว่าซั่น แม่ฝันอยู่โพนบักพริกนี่แหละว่าซั่น งวดวันที่ 1 ตุลา 68 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงเนาะครับเนาะ แม่เพิ่นฝันเพิ่นก็อยากมาเว้าสู่ฟัง งวดนี้ก็มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขมันสิมาตัวใดเนาะ บ่าวหน่องได้เลขมาครับ ไว้เป็นแนวทาง เลขงวดที่แล้วของเพิ่น เพิ่นให้ 0 เอ้ย 7670 มันก็ไปออกเพื่อนบ้านเนาะ 079 แม่นบ่ มื้อนั้นก็ 97 907 หรืออีหยังนี่ล่ะ ก็พากันได้โชคกันไปหลาย แต่ว่าเลขใหญ่เพิ่นยังบ่เข้า ก็บ่แน่ครับ เลขใหญ่อาจสิเข้าก็ได้งวดนี้ ก็มีผู้ใดบอกได้ครับ นี่ครับ อยู่กระท่อมปู่ เห็นมาก็แล่นมานำก้น เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปขอโชคต่องวดปู่อีกคือเก่า ก็เดี๋ยวฟังเลขแม่เพิ่นไปก่อนเนาะครับเนาะ แม่ลาวฝันว่าลาวมาเก็บบักพริกอยู่นี่ล่ะ เพิ่นว่า มาเก็บบักพริก บัดนี้เก็บไปเก็บมา ได้ยินคือคนมาบอกเลขนี่ เพิ่นว่า บ่าวหน่อง แม่ก็เอียงหูฟัง ก็ได้ยินเสียงคนเว้ากัน เสียงคนเว้ากันย่ำๆย่ำๆอยู่ป่าบักพริก เพิ่นว่า พอบัดนี้ แม่ก็เอียงหูฟัง ผู้ใดมาเว้าอีหยังกันอยู่ป่าบักพริก เพิ่นว่า เหลียวไปก็บ่เห็นคน เพิ่นเด้ เหลียวไปก็บ่เห็นคน แต่ว่าได้ยินเสียง บัดนี้เว้าไปเว้ามา ตอนไอ้เสียงก็เงียบไปคราวหนึ่ง ขนลุก ขนแขนข้างซ้ายลุกฟืบ ได้ยินแต่บอกว่า 687 687 ว่าซั่น ได้ยินแต่เสียงอันบอกว่า 687 อีหยังน้อบัดนี้ เพิ่นก็เอียงหูฟังใหม่ เว้าใหม่เบิ่ง เพิ่นว่าซี้นะ เออ ก็ฟังแหน่ติล่ะ คนบอกก็ฟังแหน่ติ เพิ่นว่า คนเว้าก็ฟังแหน่ติ ก็ยังบอกว่า 687 เอาไปตัวเดียวนี่ล่ะ ว่าซั่น แม่ลาวก็เลย อีหลีบ่ อีหลี อัน เห็นแต่อันต้นบักพริกมันสั่นปุ๊บ ลาวก็สะดุ้งตื่นขึ้น ลาวว่า ห่วย มันแม่น นี่ก็ลาวว่าขนาดมาเก็บบักพริกนี่ แม่ยังระแวงอยู่เด้ เพิ่นว่า <laughs> <laughs> ขนาดมาเก็บบักพริกนี่แม่ยังระแวงอยู่ ย่านได้ยินเสียงอีกเพิ่นว่าจั่งซี้นะ ย่านได้ยินเสียงคือในฝัน บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า ก็ลองเบิ่งเนาะแม่เนาะ เผื่อมีโชค ก็ลาวก็ว่าก็จักแล้ว แต่ว่างวดว่าหั้นเลขใหญ่มันบ่เข้าได้บ่าว บ่าวสิเอาไปเว้าช่องอีกอยู่บ่ ก็บ่เป็นหยัง เลขมันมีเข้ามีหลุด เผื่อเขาบ่ได้เอาไปซื้อแต่เลขใหญ่ เผื่อเขาเอาไปซื้อเลขอย่างอื่น เอาไปซื้อเลขรายวัน ไปซื้อเลขเพื่อนบ้าน ซื้อเลขนู่นเลขนี่เลขนั่น ก็แล้วแต่เพิ่น ให้เพิ่นได้มีโชคไปนำกัน เพิ่นว่า เออ ผู้ใดมีโชคก็ดีใจนำ ได้ยินข่าวว่ามื้อนั้นพากันถืกสามโตบ่ เพิ่นว่า ก็เลยเว้าสู่เพิ่นฟังล่ะ แม่นอยู่ หลายคนก็ถามหาว่าแม่มาอีกมื้อใด แม่มาอีกมื้อใด อิหยังประมาณนี้ ก็ลองเบิ่งครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง เลขแม่แดงครับ งวดวันที่ 1 ตุลา 68 เดี๋ยวแม่ลาวบอกว่า ถ้าแม่ฝันอีก หรือว่าแม่ได้เลขอีก เดี๋ยวแม่สิมาเว้าสู่ฟังอีกเด้อบ่าว เดี๋ยวเจ้าจั่งแวะมาหาแม่เพิ่นว่า ก็เดี๋ยวอัดคลิปนี้แล้ว บ่าวหน่องก็สิไปขอโชคปู่ ขอต่องวดปู่ ก็บ่แน่ครับ อาจสิได้แตกสามตัวก็ได้ คืองวดว่าหั่นเลขใหญ่ปู่เพิ่นบ่เข้าเนาะ เว้าตรงๆก็คือเลขใหญ่ปู่บ่เข้า แต่ว่ามาเข้าเพื่อนบ้านครับ สามตัว เลขปู่บ่าวหน่องจุดได้ 354 เนาะ 354 เลขเพื่อนบ้านออกมื้อนั้น 543 2543 คือเลข พ.ศ. ละสังขารของหลวงปู่ครับ 8 กันยา 2543 แล้วก็ครบรอบ 25 ปี ละสังขารหลวงปู่ครับ อย่าถิ่มนะครับเด้อ เลขเพื่อนบ้านวันจันทร์ 25 ยังบ่ออกครับ 25 ยังไม่ออกนะ เลขละสังขารหลวงปู่ วันครบรอบ 25 ปีละสังขารหลวงปู่ 543 ออกแล้ว เหลือ 25 นะครับ ยังบ่ทันออก ซื้อติดๆ ไว้แน่ ก็บ่แน่ ปู่อาจสิให้วันจันทร์ก็ได้ เลขเพื่อนบ้าน อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด จั่งใดก็รอลุ้นกันนะครับเนาะ เลขแม่แดงครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งครับ 687 ครับ เลขแม่แดง งวดวันที่ 1 ตุลา 68 เก็บบักพริกอยู่ มีคนมาบอกเลขแล้วว่า มาสั่นต้นบักพริกใส่ ได้ยินบ่เพิ่นว่าฟัง คนบอกให้ฟังว่าซั่น 687 ตัวเดียว เม็ดเดียว เน้นๆ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับ มัก คันมักก็ซื้อไว้ คันบ่ทันมักก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางไว้ ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆ ที่บ่าวหน่องสิเอาลงไว้ให้เบิ่งนะครับเนาะ หรือว่าสิเป็นเลขปู่ เลขตาไข่ หรือว่าสิเป็นเลขฝันของผู้นั้นผู้นี้ หรือว่าสิเป็นเลขผู้ใดที่บ่าวหน่องเอามาลงช่อง ก็เดี๋ยวเอามาลงให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง บ่าวหน่องก็ได้คุยกับบัดนี้เจ๊ออนเมืองเลย เพิ่นก็ให้เลขจันทร์พุธศุกร์มา เพิ่นก็ให้มาสู่ตลอดนั่นล่ะครับผม ก็ได้รับโชคกันไป แต่ว่าบ่าวหน่องหากบ่ได้เอาลงในช่องเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็เอาลงแต่ในกลุ่ม แล้วก็บอกกับคนสนิทกันซื่อๆ เพราะว่า เลขอันเจออนน่ะบางเทื่อจันทร์พุธศุกร์บ่าวหน่องบ่มีเวลาได้มาเว้าสู่ฟังอีหยังประมาณนี้นะครับเนาะ แต่เดี๋ยวถ้าบ่าวหน่องมีเวลาเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอามาบอกอีกเทื่อนึงเพื่อเพิ่นมีเลขฝันเพื่อเพิ่นมีเลขเจาะนะเดี๋ยวจะมาบอกสู่ฟังนะครับเนาะเอา687ครับเลขแม่แดงครับงวดวันที่1ตุลา68เน้นๆครับเน้นๆแม่เราก็ว่ากัดงวดนี้ก็ให้ได้ถือ3ตัวตรงๆเด้อบ่าวหน่องเด้อเพิ่นว่าเดี๋ยวแม่ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปก่อนก็บ่แน่หรอกอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดล่ะเดี๋ยวอันนี้เราก็สิไปขอโชคปู่เพราะว่าหลายคนบอกว่าให้ขอแต่เนิ่นๆแน่บ่าวว่าท่านพอได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่แน่บ่าวขอไอ้อิหยังอ่ะขอไก่โพดเพิ่นว่ามันไปหาซื้อลอตเตอรี่บ่ทันเพิ่นว่าเดี๋ยวบ่าวหน่องจัดการให้นะครับเนาะมื้อนี้เฮามารับโชคไปนำกันกับแม่แดงครับงวดวันที่1ตุลา68อย่าลืมนะครับถ้าผู้ใดอยากได้พระหลวงปู่ทักไลน์เดี๋ยวบ่าวหน่องลืมบอกออกพรรษานี่ครับถ้าผู้ใดอยากได้ผ้าขาวปู่เดี๋ยวบ่าวหน่องจะเอามาแบ่งให้บูชานะครับเดี๋ยวบ่าวหน่องผู้ละหลังออกพรรษาจังว่ากันนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหน่องจะเอาไปให้หลวงปู่วัดบ้านขะยุงเพิ่นปลุกเสกให้อีกรอบนึงก่อนนะครับเนาะตอนเอามาใส่กับปลุกเสกแล้วตอนเอาออกก็ไปเพิ่นปลุกเสกอีกเทื่อนึงแล้วก็จังบ่าวหน่องจังสิเอามาตัดแบ่งให้คนได้บูชาถ้าบ่มีผู้ใดบูชาบ่าวหน่องก็สิเอาผ้าผืนนี้ชุดนี้เอาไปถวายวัดเอาไปถวายวัดบ้านขะยุงนี่ละให้คนที่เพิ่นไปวัดให้เพิ่นได้ไปบูชาเอาก็เอาบูชาให้คนในกลุ่มให้คนในกลุ่มให้คนในช่องบูชาก่อนจังเหลือหรือบ่เหลือจังใดหรือบ่มีผู้ใดบูชานี้ในช่องก็สิได้เอาไปให้หลวงปู่เพิ่นให้คนบูชาอยู่วัดเอาเงินเข้าวัดไปนะครับเนาะก็จังใดก็คอยติดตามเดี๋ยวผู้ละหลังออกพรรษาจังว่ากันอีกทีนึงแจ้งประชาสัมพันธ์มาบอกกันครับผมก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่1ตุลา68ศรัทธามีบารมีเกิดเดี๋ยวไปขอเลขหลวงปู่แล้วมาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้เลขปู่จะเป็นตัวใดงวดวันที่1ตุลา68สวัสดีครับ